สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมนะครับผมตอนนี้ฝนก็ตกหนักมากแล้วครับ ทุกคนดูร้านเบียร์ อันนี้เปียกหมดเลยนะครับ ฝนตกแรงมาก นี่นะครับ ไม่เคยลำบากอะไรแบบนี้เลย นะครับ ตั้งแต่ค้าขายมานะครับผมมีวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่แบบว่า ที่สุดของที่สุดนะครับไม่เคยเจอแบบ พายุไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยนะครับ เครื่องเบียร์ก็ อ่าเรามีเต็นท์ให้เอาไม่อยู่นะทุกคน ดู ที่สุดของที่สุดเลยครับวันนี้ มันลมแรงด้วยครับ อันนี้พี่พจน์นะพี่พจน์พี่พจน์ โอ้ คนก็โดนฝนเหมือนกัน ลำบากที่สุดเลย ไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะครับทุกคนร้านข้างๆอะไรนะ ข้าวของเปียกหมด ไก่โครงไก่เบียร์นะฮะทอดไว้ ลำบากที่สุดเลยครับผม เป็นไงพี่ชีวิตลำบากไหมวันนี้
โอ้ย
สุด
ตกแรงมากวันนี้ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าเนี่ยเป็นห่วงมากเลย
กลัวขายไม่ได้
พ่อค้าแม่ขายเนี่ย บ่าวเบียร์นี่ก็โอ้โหวันนี้ถือว่าเละเทะ
เรียบร้อยครับวันนี้ นี่นะคุมไว้นะครับ
วันนี้ถือว่าเละเทะเลยนะฮะ
สุดยอดไม่เคยครั้งแรกในชีวิตที่แบบมาค้าขายแล้วก็โดนแบบนี้ไหม
โอ้ย ลำบากมาก อ่า
ที่ผ่านมายังไม่เคยเจอแบบนี้นะ
มันก็ไม่น่าแรงขนาดนี้วันนี้แรงมาก
มันแรงมันลมด้วยเนี่ยเราต้องจับเต็นท์ตลอด
นะครับ
ดูน้ำมันต้องเอาน้ำออกตลอดนะครับ นี่ครับทุกคน บรรยากาศ ยอมยอมครับ
อ่า
นี่นะฮะ
แล้วลูกค้าจะเดินมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย
ไม่มีลูกค้ามีวันนี้นะ
ตายแล้วทำไงเนาะวันนี้
ที่สุดของที่สุดภูทางฝั่งนั้น ร้านพี่เป็นไงบ้าง
เละเอ้ย ไม่ต้องพูดถึง
ขายได้กี่บาทแล้ววันนี้
ยังไม่ได้ขายเลย
ลงมาวันแรกซะด้วย
เออ
อ่าไปติดตามตอนต่อไปนะทุกคนจะได้ขายไหมครับวันนี้ลุ้นกันนะครับวันนี้ที่สุดของที่สุดเลยนะทุกคน สภาพ เอา เขาบอกว่าอยากดูผู้ชายหล่อต้องดูตอนเปียกน้ำนะครับ
<laughs> ต้องดูตอนนี้เหรอ
นะครับวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเด้อนะครับขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับนะฮะกับบรรยากาศ โดนพายุนะครับเป็นวันนี้ยังไงก็สู้เหมือนเดิมนะครับผมนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะขายได้ไหมวันนี้นะฮะสู้ครับเหมือนเดิมสู้พี่
สู้สู้สู้
สู้